สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวใช้งานจริงนะครับ ตัวตู้ คอนโทรล มอเตอร์นะครับ ซึ่งตัวตู้ คอนโทรล มอเตอร์เนี่ยมีความจำเป็นอย่างมากเลยนะครับสำหรับใครที่ใช้ มอเตอร์ปั๊มน้ำหรือมอเตอร์ในการที่จะไปใช้ในงานต่างๆนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้มีหน้าที่ทำอะไร มีหน้าที่ตัดต่อหรือจ่ายไฟให้กับ มอเตอร์ของเรานะครับ รวมถึงจะเป็นตัวที่ช่วยตัดกระแสที่ไม่ให้สูงเกินไปนะครับ เพื่อป้องกันมอเตอร์ไม่ให้เกิดการไหม้และเสียหายหรือกินกระแสเกิน หรือที่เรียกว่า overload ของปั๊มนั่นเองนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ปั๊มนั้นนะ หรือมอเตอร์นั้นๆนะเสียหายได้นะครับ กล่องตัวเนี้ยก็จะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับ เริ่มแรกเลยเนี่ย ตัว กล่องเนี่ยก็จะเป็นกล่องพลาสติกเนาะกันน้ำได้ระดับหนึ่ง ถ้าสมมติใครเอาไปติดตั้งกลางแจ้งกรณีที่อยู่ในที่สวนไร่นานะครับ ด้านหน้าเขาเนี่ยครับก็จะมีปุ่มตัวนี้เลยนะครับ ก็คือ ปุ่มเปิดกับปิดนะครับ ปุ่มเปิดปิดหรือ on off ให้มอเตอร์ทำงานนะครับ ถ้าเกิดเราบิดมันอย่างเงี้ย มอเตอร์ก็จะทำงาน ถ้า off มอเตอร์ก็หยุดทำงานนะครับ ส่วน auto เนี่ยก็เป็น option เสริม เดี๋ยวก็จะว่ากันอีกที แล้วก็จะมี lamp หรือหลอดไฟโชว์ status การทำงานนะครับ คือหลอดไฟสีเขียว ถ้าเกิดปั๊มทำงานแล้วหลอดไฟตัวนี้ก็จะติดนะครับ แล้วก็หลอดไฟดวงที่ 2 คือหลอดไฟสีออกเหลืองๆนะครับ ก็คือ เป็นหลอดที่โชว์ status คำว่า overload นะครับ ถ้าเกิดว่าปั๊มมีปัญหาหรือปั๊มกินกระแสมากเกินไป กล่องหรือตู้ control ตัวนี้ก็จะตัดการทำงานไม่จ่ายไฟไปยังปั๊ม หรือมอเตอร์นั้นๆนะครับ ไฟดวงนี้ก็จะโชว์ แล้วเราก็มาหาสาเหตุกันว่าตัวมอเตอร์นั้นเป็นอะไรทำไมถึง overload ได้นะครับ ซึ่งกล่องตัวนี้นะครับผมซื้อมาใช้สำหรับ มอเตอร์ปั๊มน้ำของผมนะครับ ซึ่งเป็นมอเตอร์ 1.5 แรงนะครับ เป็นมอเตอร์ไฟ AC 220 โวลต์นะครับ ซึ่งมอเตอร์แต่ละแรงก็จะใช้ตัว overload เนี่ยไม่เท่ากันนะครับ แล้วแต่ แรงของตัว มอเตอร์นั้นๆนะครับ เพราะว่ามอเตอร์แต่ละแรงก็จะกินกระแสไม่เท่ากันเนาะ จากนั้นตัว overload ก็จะมีคนละขนาดกันนะครับ มาดูด้านในนะครับ ด้านใน ก็เมื่อกี้ที่บอกไปเป็นสวิตช์กับหลอดไฟด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เขาจะต่อสายไฟมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จริงๆแล้วเราสามารถที่จะซื้อ มาประกอบเองก็ได้นะครับ ชิ้นส่วนแต่ละชิ้นมีขายทั้งหมดเลย หรือใครจะซื้อแบบเป็นชุดแบบนี้ก็ได้ครับ ซึ่งชุดนี้ผมซื้อมาใช้เองนะครับ ก็จริงๆก็ต่อเป็นนะครับ แต่คือเราไม่มีเวลาแล้วก็ซื้อ สำเร็จรูปมาเลยก็ราคาหลักร้อยนะครับ ไม่เกิน1,000 บาทชุดนี้กับ มอเตอร์ 1.5 แรงนะครับ เวลาเราใช้งานเนี่ยเราก็แค่มาต่อตัวไฟเข้ากับ ไฟที่ไปหาปั๊มก็ใช้งานได้เลย เดี๋ยววันนี้มาทดลองให้ดูนะครับ แต่จะไม่ได้ทดลองต่อกับปั๊ม ตัวจริงๆให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวจะต่อไฟเข้าแล้วก็จะวัดไฟให้ดูว่ามันมีไฟอะไรออกมายังไงนะครับ เดี๋ยว อธิบายอุปกรณ์อื่นๆต่อครับ อุปกรณ์หลักๆเลยก็จะมีตัวนี้เขาจะให้ตัวเบเกอร์ตัวน้อยมาให้ครับ เบเกอร์ตัวน้อยคือขนาด 20 แอมป์นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัว จ่ายไฟ 210 โวลต์ให้กับวงจรเหล่านี้นะครับ เหมือน on off เวลาเราจะซ่อมเวลาจะแก้ไขเวลาจะต่อสายอะไรอย่างเงี้ยก็คือสามารถ on off ที่เบเกอร์ตัวนี้ได้นะครับ มาดูที่พระเอกของเราเลยก็คือตัวนี้ก็คือตัว ชุด magnetic แล้วก็รีเลย์นะครับ จะแยกกันนะครับ ชุด magnetic ก็คือตัวนี้ชุดสี่เหลี่ยมๆเนี่ย อันนี้คือ ชุดเหมือนเป็นสะพานไฟหรือเป็นตัวจ่ายไฟให้กับตัว มอเตอร์นั่นเองนะครับ ก็คือมันจะสามารถทนกระแสได้ค่อนข้างสูง แล้วก็เป็น สะพานไฟต่อไฟไปยังโหลดที่เป็นมอเตอร์นะครับ แล้วมันจะพ่วงด้วยตัวนี้ครับ ตัวพระเอกของเรานะครับ ก็คือตัว โอเวอร์ โหลด รีเลย์ นะครับ ซึ่งเราสามารถตั้งค่าได้นะครับว่าจะให้มันทริปหรือกระแสที่ มันจะ ตัดไฟไปยังตัวมอเตอร์เนี่ยที่กี่แอมป์นะครับ เวลาตั้งก็ให้เหมาะสมกับแอมป์ของตัว ปั๊มของเรานะครับ เราก็ไปดูที่ nameplate ของปั๊มของเราก่อนนะครับ ซึ่ง ถ้าเป็นปั๊ม 1.5 แรงนะครับ ที่ผมใช้อยู่เนี่ยก็กระแสก็อยู่ที่ประมาณ ไม่เกิน 9 แอมป์นะครับ เราก็ตั้งไว้ที่ให้มันใกล้เคียงกันนะครับ ซึ่งมันจะมีตัว เป็นรู สามารถเอาไขควงเนี่ยไปหมุนได้นะ เห็นไหม เลขก็จะเปลี่ยนเนี่ย ถ้าสมมติว่าเรา มีปั๊ม มีมอเตอร์ที่กินกระแส ที่ nameplate ประมาณไม่เกิน 9 แอมป์นะครับ เราก็ตั้งไว้ที่ 9 แอมป์แบบนี้นะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อเวลาที่ มอเตอร์มัน มีปัญหาคือมันทำงานมากเกินไป หรือมันโหลดมันเยอะเกินไป หรือถ้าเกิดเป็นปั๊มน้ำเนี่ยใบพัดติด หรือเกิดปัญหาอิมเพลเลอร์พัง แบริ่งแตกอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเรามี overload เนี่ยมันก็สามารถ trip ก่อนทริปตามกระแสที่เราตั้งไว้ที่ overload relay นะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่มี overload relay ปกติแล้ว ชาวบ้านทั่วไปหรือ เกษตรกรทั่วไปเนี่ยก็จะใช้แค่เบรกเกอร์แบบนี้ตัวเดียวนะครับ หรือเป็นสะพานไฟอะไรต่างๆ หรือจะเสียบปลั๊กเลยตรงๆก็มีนะครับ มันจะไม่ตัดการทำงานนะครับ ปั๊มหรือมอเตอร์เราพังไปแล้วนะครับ ซึ่งถ้า มอเตอร์หรือปั๊มเราราคาค่อนข้างสูงนะครับ หลายพันหลายหมื่นเนี่ยเราควรที่จะมีอุปกรณ์ตัวนี้เลย หรือจริงๆแล้วถ้าใครมีงบประมาณผมแนะนำเลยไม่ว่าจะเป็น ปั๊มหรือมอเตอร์ที่มีราคาสูงหรือราคาแพงควรที่จะมีชุดนี้ไว้นะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้แพงมากเนาะชุดตู้ control เนี่ยก็ราคาประมาณตีเลขกลมๆเลยก็ประมาณ 1,000 บาท ซึ่งมีไว้มันจะทำให้ยืดอายุการใช้งานของมอเตอร์และปั๊มเราได้นะครับ โอเค มาดูที่ตัวรีเลย์ หรือ overload relay กันต่อนะครับ ซึ่ง เขาก็จะมีตัว test ครับ test trip เห็นไหม test trip แล้วก็ reset ด้วยเวลาเราใช้งานเราก็สามารถ test มันได้ด้วยนะครับ และสำหรับด้านล่างตู้นี่ก็จะมี ขั้วต่อหรือจุดที่ ร้อยผ่านสายไฟออกไปยังตัว ปั๊มน้ำหรือมอเตอร์หรือสายไฟที่จะเข้านะครับ ซึ่งมันก็จะมีเป็นจุดต่อแบบนี้เราสามารถที่จะบิดเนี่ย เพื่อให้เขาแนบหรือมันแน่นกับ แนบกับสายไฟอ่ะซึ่งมันจะทำให้ ละอองน้ำหรือพวก ฝนต่างๆเนี่ยไม่สามารถเข้ามาในตู้นี้ได้นะครับ ซึ่งมันก็อย่างที่บอกไปเราสามารถตั้งไว้กลางแจ้งได้นะครับสำหรับตู้นี้ และสำหรับตู้เนี่ยมันก็จะมีหลายแบบเนาะจะเป็นพลาสติกที่ดีกว่านี้มีซีลยางอะไรดีกว่านี้ หรือจะเป็นตู้เหล็กก็มีนะครับ ก็ตู้ control มันก็จะมีหลาย option ด้วย อันนี้คือผมสั่งมาตัวที่มี ตัวเขาเรียกอะไรสวิตช์ลูกลอยด้วย กรณีที่เราต่อปั๊มน้ำที่มันดูดน้ำเข้าทงเข้าแท้งอะไร ถ้าเกิดมีสวิตช์ลูกลอยนะเราสามารถใช้ได้ เดี๋ยวเรา จะไม่ลงละเอียดตรงนั้นนะครับ เพราะว่ามันเป็นเหมือน option เสริมนะครับ จริงๆแล้วอยากให้แค่ว่า on off เปิดปิดการทำงานจ่ายไฟไปยังปั๊ม แล้วก็กรณีปั๊มมีปัญหา แล้วก็ให้เขาตัดการทำงานเพื่อ protect ปั๊มหรือมอเตอร์มากกว่า จุดประสงค์ของคลิปนี้ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ถ้าจะ มันจะมี option อะไรให้มันมากกว่านี้เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอีกทีนะครับ วิธีต่อใช้งานนะครับ เราก็เอาฝา terminal ออกก่อนเห็นไหมจำนะครับ สายลายสาย neutral อันนี้ก็ต่อไปยังปั๊ม เราจะใช้แค่ 4 ขั้วนี้นะครับ ขันน็อตให้แน่นนะครับน็อตล็อกสายไฟเนี่ยเพื่อไม่ให้มัน เกิดการ arc เวลาที่น็อตมันหลวมได้นะครับ ไฟมันจะเดินไม่สะดวกแล้วมันจะเกิดความร้อน terminal หรือสายไฟมันจะละลายได้นะครับ โอเค อันนี้ ต่อสายไฟเข้าเรียบร้อยแล้ว ส่วนสายไฟออกเนี่ยเดี๋ยวผมจะใช้มิเตอร์วัดนะครับ คลิปนี้ผมจะไม่ได้ต่อกับปั๊มน้ำจริง ๆ นะครับ โอเค เดี๋ยวผม on เบรกเกอร์ตัวน้อยนี้ก่อนนะครับ โอเค เห็นมีไฟโชว์ status ใช่ไหมที่ตัวเบรกเกอร์ตัวน้อย โอเค ตอนนี้เรายังไม่ได้กด สตาร์ท ปั๊มหรือมอเตอร์แต่อย่างใดนะครับ แค่เพียง on breaker เพื่อให้ไฟจ่ายไปยังวงจร จ่ายไปยังอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เวลาเราจะ สตาร์ทมอเตอร์หรือสตาร์ทปั๊มเราก็บิดมาตรงคำว่า manual ครับ ดู เห็นไหมไฟก็จะโชว์ status การทำงานก็คือ ขึ้น สีเขียวโชว์นะเห็นไหมปุ่มนี้ก็คือ ที่เขาเขียนไว้คำว่า run นะครับ ก็คือปั๊มหรือมอเตอร์ทำงานนั่นเองนะครับ จะสังเกตว่าเราจะได้ยินเสียง magnetic ดูดนะครับ ก็คือด้านในเนี่ยมันก็จะมีตัว สนามแม่เหล็กเนาะเวลา เราจ่ายไฟให้กับตัว Magnetic เนี่ยโดยไฟ จะจ่ายมาโดยเรา กดสวิตช์ on ตรงเนี้ยไฟก็จะมาจ่ายที่ตัว magnetic เนาะ magnetic ก็จะเกิดสนามแม่เหล็กแล้วก็ดูดไอชุด contact เนี่ยลงมาเพื่อจ่ายไฟไปหาตัวมอเตอร์หรือปั๊มนะครับ แล้วก็จ่ายผ่านตัว overload ตัวนี้นะครับ มาดูการทำงานของเขานะครับ ตอนนี้ผมเอามิเตอร์มาต่อ ที่ terminal นะครับ ก็คือไฟขาออกที่จ่ายไปยังปั๊มหรือมอเตอร์นะครับ ที่ต่างว่าถ้าเกิดว่าโวลต์ที่ตัว มิเตอร์ขึ้นเป็น 220 โวลต์ก็ ตีซะว่าปั๊มทำงานนะครับ ให้เพื่อนๆเข้าใจเดี๋ยวผมจะ กด on ที่ตัว สวิตช์นะครับ เห็นไหมเสียง magnetic ดูด ไฟ จ่าย จาก magnetic ผ่าน overload แล้วก็ผ่าน terminal มาหาตัวปั๊มหรือตัวมอเตอร์ ก็คือผมจำลองว่าเป็นมิเตอร์ไฟเนาะไฟ 220 โวลต์ขึ้นแล้ว ตอนนี้ที่ปั๊มหรือมอเตอร์เนี่ย ทำงานหนักหรือมีปัญหา กระแสมากเกินไปกว่าที่เราตั้งไว้ที่ overload เนี่ย มันก็จะทิปการทำงานก็คล้ายๆแบบนี้นะครับเนี่ยแบบนี้ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นไอเดียให้เพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะครับ ที่ใช้ มอเตอร์กันอยู่ ซึ่งหลายๆบ้านน่าจะได้ใช้แน่ๆ หรือใครทำเกษตรหรือทำ มีโรงงานอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องใช้มอเตอร์เป็นธรรมดาเนาะเป็นเครื่อง ทุ่นแรงของเรานะครับ แนะนำให้ติดตู้ control ของตัวมอเตอร์ด้วยนะครับ เพื่อจะ protect มอเตอร์ของเรานะครับสำหรับคลิปนี้ถ้า ใครมีคอมเมนต์หรือข้อสักถามอะไรก็คอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครอยากให้ผม ประกอบหรือต่อวงจรทั้งหมดนะครับ โดยทำเองโดยไม่ต้องซื้อเนาะ ก็คอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากให้ผมไปติดตั้งในสถานที่จริง ติดตั้งกับปั๊มจริง ๆ ก็คอมเมนต์ได้อีกเช่นกันนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆอยากดูคลิปแบบไหนนะครับ ผมซื้อตัวนี้มาก็เลยทำคลิปนะครับจุดประสงค์ก็คืออยากให้เพื่อนๆได้มีความรู้และเข้าใจนะครับ ซึ่งมันมีประโยชน์มากๆนะครับ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาคลิปนี้นานมากแล้วก็ต้องขออภัยด้วย ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ ไม่มากก็น้อย สุดท้ายนี้อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งนะครับ ช่อง YouTube คำารณสวัสดีนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะตามมานะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ